โอเคครับกับสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มาอยู่กับผม GT1 Channel ครับ ไอ ดี นี้เพิ่งเล่นมาไม่นานครับ ได้ประมาณสัก สาม สัปดาห์นะครับ ไอ ดี นี้ ไอ ดี ไก่ K. Heinz Rummenigge ครับ ไอ ดี นี้ก็เล่นไม่ได้นานเท่าไหร่นะ เราก็จะไปเก็บอีเวนต์ของเขาเก็บทองนะครับ ไอ ดี นี้เพิ่งสร้างไปหมาดๆครับ ไม่นานนี่เองนะ ไอ ดีมาล้นมาเจอบาร์เซโลนาครับสุ่มไปครับ ฝั่งตรงข้ามนี่น่าจะตึงนะ ฝั่งของเราก็ธรรมดานิดนึงครับ โอ้ ฝั่งตรงข้ามนี่ตึงจัดบอกเลย โอ้โห มา
Well, here comes a crunch game.
ฝั่งตรงข้าม ตึงฝั่งเราไม่ค่อย ตึงเท่าไหร่นะ
So much depends on the ambience the central characters who are ready now to perform.
เป็น ทีมเพิ่งปั้นมาใหม่ นะไอเดียนี้มา ฝั่งของเราก็เป็นเรอัลมาดริดนะ เคบอลด้วยคิริยันเอ็มบัปเป้ไม่เปดี้เปดี้งัดมาให้คามาวิงก้า
And we're underway.
ตัดคลิปมาเลยครับ เป็นยามินยามาล มาให้คิริยันเอ็ม
And there's green grass ahead of him.
บัปเป้หลอกผ่านเอ็มบัปเป้ไปสงัดนิดนึง แล้วก็มาอีกครั้งครับเรอัลมาดริดจ่ายวินิซิอุสไม่ค่อย ดีครับเกมกระตุกนิดนึง
Araujo gets across to intercept that. And when he gets in a crossing position, believe me,
นะครับเป็นฝั่งของเรอัลมาดริดขึ้น มาอีกครั้งคิริยันเอ็มบัปเป้มาให้ยามินยาเมา ยาเมา แทงมาลูกนี้ไม่
No argument for me on that one.
ค่อยดีแล้วครับ โดนดักได้อีกครั้งก็เป็นฝั่งมาดริดขึ้นมาอีกครั้ง ไม่
Vinicius Junior
จะจ่ายติด โอ้ลูดิเกอร์ดักบอลดีทั้งเป็นฝั่งของ
Places hold. Carvajal
บาร์เซโลนาโอ้ยลูกนี้
clears it away.
<laughs> เสียวอยู่นะลูกเนี้ยโอ้ฝั่งบาร์เซโลนาบอกเลยมาอีกครั้งโดนเกจริงครับ เป็นฝั่งของเรอัลมาดริดขึ้นมาอีกครั้ง ได้เป้าลูกนี้เปดี้เปดี้มาให้วินิซิอุสจูเนียร์ไม่เปดี้งัดโอ้ยลูกนี้เปดี้
Pedri beyond the defence. Pedri. Oh, shooting chance! Well, a glitch with the rangefinder there, and
ข้ามคาน ไปครับเปดี้เป็นฝั่งของ
evident annoyance.
บาร์เซโลนาขึ้นเกมมาครับ
Yeah, the idea was right.
ลาฟินยาเปดี้
The delivery wasn't.
เปดี้ยิงลูกนี้ติดเซฟ
Pedri!
โอ้ที่บุกตัวซูเปอร์เซฟครับ เคทิ้งเลย ครับ อาจารย์ทศได้ศูนย์นาทีอ๋อครับจบครึ่งแรกไปก่อนครับ
Cleared without complication. But it remains goalless.
เรามาซุมครึ่งหลังกันต่อครับ เป็นฝั่ง ของคริยานเอ็มบัปเป้ฝั่งตรงข้ามนะ
Madrid head to the dressing room, not yet having broken through quite than they were when they started out.
ฮะ คามา วิงก้า จ่ายขึ้น มาเป็นฝั่งของเรอัลมาดริดวินิซิอุส
So we're straight back.
ให้คริยานเอ็มบัปเป้หลุดยิงเข้าไปลูกนี้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับโอ้โห
Skipper has made such an important difference to put them in the lead again, but they can't afford to retreat and defend for the rest of this second half.
เอาทำไม ค้าง ล่ะ สงสัยฝั่งบาร์เซโล นาตรงข้ามน่าจะกดออกแล้ว มั้ง
To do that will be vital.
นี่ครับฝั่งเรอัลมาดริดฝั่งเราก็ชนะไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ฝั่งตรงข้ามสงสัยน่าจะกดออกมา แล้วครับ
That looks like a preconceived plan.
ดูครับ
Win the ball and then unleash.
<laughs> ฝั่ง ตรงข้ามกดออกไปเป็นที่เรียบร้อยนะ วันนี้ไม่ได้สุ่มนะ รอสุ่มแพทที่วันจันทร์ที่จะมาใหม่ดีกว่าครับ แพทวันนี้ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ